สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์ครับจอห์นเดียร์อุบลราชธานีครับ อ่ามื้อนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะครับสำหรับรถแท็กเตอร์รุ่น สามสิบหก แรงม้านะครับ สามศูนย์สามหก อี นะครับเนาะอ่านี่ครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่แหละครับ โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ผู้ใดจองรถก่อน อ่าสิ้นปีนะครับสิ้นปีเนาะจองรถ ออนไลน์เอกสารนะครับ แถมฟรีครับผานพรวนครับผม อ่าแถมผานพรวนเลือกเลยครับมักตัวใดใบมีดแสงกึ่งใบมีดหน้าซานะครับใบมีดที่ที่เฟิร์ดนะครับ เนี่ยนะครับ แถมฟรีนะครับผานพรวน ครับ หาใบนะครับ <laughs> บาทที่นี่ การจองใส่ยังแน่นะครับการจองใส่สำเนาบัตรประชาชนนะครับอย่างเดียวกับเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับเดินทางมาจองรถอยู่ร้านขึ้นค่าน้ำมันให้อีกห้าร้อยนะครับ <laughs> ซอยกันนะครับซ้ำว่าจองอยู่ห้าร้อยเนาะ นะครับ ซ้ำว่าจองอยู่ห้าร้อย รุ่นนี้แหละครับสามสิบหกแรงรถเต็มร้านครับตอนนี้ สั่งมาเพื่อจัดโปรโมชั่นนี้โดยเฉพาะนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ อ่ามีจำนวนจำกัด ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามหน่อยนะครับข้อดีข้อดีของการแถมอุปกรณ์คือเฮ็ดให้งวดถูกลงนะครับ เฮ็ดให้งวดรายปีถูกลงนะครับ จากดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่งวดอยู่แสนสองอ่างวดก็สิอยู่ประมาณแสนกับสองพันนะครับจากแสนสองหมื่นนะครับ ถือว่าถูกลงหลายนะครับเนาะ ผานพรวนหน้าสานะครับ ไทยดีบ่ไทยดีอยู่นะครับ ไปลองมาแล้วนะครับโอเคอยู่ โปรโมชั่นมันดีครับจักหน่อย อ่าหลังวันที่ยี่สิบนี่ไปถ้ายังบ่จองลูกค้ายังบ่ทันได้จองโปรก็ มันจะมีผลนะครับก็คือ ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนาะเหมือนคลิปที่แล้วผมเคยบอกไปแล้วว่าเขาสิให้จัดอุปกรณ์จอห์นเดียร์เขาหนึ่งชิ้นนะครับ ขึ้นอีกหนึ่งบาทถ้าบ่อุปกรณ์จอห์นเดียร์เข้าไปนำนะครับ แต่ว่าตอนนี้โปรมันยังดีอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับอุปกรณ์สิจุอ่า ตามรูปนะครับ เลือกได้เลยนะครับใบมีดหน้าซา แถมไฟสปอตไลท์คือการเบิดครับเนี่ยไฟสปอตไลท์นะครับแสงกึ่งกระแถมนะครับแสงกึ่งนี่ไง เนาะ ครับที่ที่เฟิร์สกระแถมหน้ากากนะครับแต่บ่มีสปอตไลท์นะครับ อ่า รถเพียบครับมาเลือกได้เลยครับ ส่วนเงินดาวนะครับส่วนเงินดาว อ่าลูกค้าสามารถดาวเริ่มต้นได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับการแถมอุปกรณ์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เงินอยู่จักบาทถ้าเป็นโปรตอนเนี้ยใส่เงินอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือลูกค้าอยากใส่เงินเท่าใด แปดหมื่น เก้าหมื่น มามาเลยครับ เดี๋ยวเซลกาสิเฮ็ดโปรดีๆให้นะครับของแถมกับสองรถพ่วงคือเก่าครับคือเก่าครับแสงรถสองรถพ่วงคือเก่ามัก เงินใครได้เขามาคุยครับเขามาคุยเบิ่งหรือให้ผมออกไปหาแต่ว่าออกไปหามันบ่ได้ค่าน้ำมันขึ้นเนาะ <laughs> มีหลายแบบครับ มีหลายแบบให้เลือก อุปกรณ์นะครับ มักชิ้นใด ใบมีดตัวใดนะครับ โทรมาสอบถามได้เนาะ โรตารี่ หนึ่งจุดหกห้า เมตรของสยามอิมพลีเมนต์นะครับ อ่า เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ คลิปนี้บอเบาไลน์นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ โทรมาสอบถามได้ครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิม ศูนย์ แปด หนึ่ง ครับ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ นะครับ หรือสิ add ไลน์มาถามก็ได้ครับ add จากเบอร์โทรก็ได้ หรือ add จาก ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้คลิปให้คือเก่านะครับ คลิปนี้ก็เสียไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆเซลกาสิอัพลง YouTube ให้เบิ่งอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ